สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับการเพิ่มขบวนรถเสริมพิเศษช่วยการโดยสารช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 โดยในช่วงวันหยุดเทศกาลปีใหม่ 2566 ที่จะมาถึงนี้ ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าจะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางทางรถไฟจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้ขบวนรถที่ให้บริการเป็นประจำ ตั๋วโดยสารถูกจองเต็มหมดทุกชั้นทุกขบวนแล้ว ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้ใช้บริการในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ การรถไฟแห่งประเทศไทยจึงเปิดให้บริการขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารจำนวน 6 ขบวนไปกลับ ในเส้นทางสายเหนือ 2 ขบวน และสายตะวันออกเฉียงเหนือ 4 ขบวน ซึ่งเป็นรถนั่งชั้น 3 จำนวน 54 คัน สามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มประมาณ 8,000 คนต่อวัน สำหรับขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารจำนวน 6 ขบวนประกอบด้วย เที่ยวไปวันที่ 29 ธันวาคม 2565 จำนวน 3 ขบวน ประกอบด้วยสายตะวันออกเฉียงเหนือ มี 2 ขบวนได้แก่ ขบวนที่ 967 กรุงเทพอุดรธานี ออกจากกรุงเทพเวลา 3 ทุ่ม 15 นาที ถึงอุดรธานีเวลา 8 โมง 10 นาที และขบวนที่ 977 กรุงเทพอุบลราชธานี ออกจากกรุงเทพเวลา 3 ทุ่ม 45 ถึงอุบลราชธานีเวลา 9 โมงเช้า และสายเหนือ 1 ขบวน ได้แก่ขบวนเลขที่ 955 กรุงเทพศิลาอาสน์ ออกจากกรุงเทพเวลา 4 ทุ่มครึ่ง ถึงศิลาอาสน์เวลา 7 โมงครึ่ง ในส่วนเที่ยวกลับวันที่ 2 มกราคม 2566 จำนวน 3 ขบวน ประกอบด้วย สายตะวันออกเฉียงเหนือ 2 ขบวน ได้แก่ ขบวนรถที่ 934 อุบลราชธานีกรุงเทพ ออกจากอุบลราชธานีเวลาทุ่มครึ่ง ถึงกรุงเทพเวลา 6 โมง 25 และขบวนที่ 936 อุดรธานีกรุงเทพ ออกจากอุดรธานีเวลา 3 ทุ่ม 10 นาที ถึงกรุงเทพเวลา 7 โมงครึ่ง และสายเหนือ 1 ขบวน ขบวนรถที่ 962 ศิลาอาสน์กรุงเทพ ออกจากศิลาอาสน์เวลาทุ่ม 40 ถึงกรุงเทพเวลาตี 4 10 นาที ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดให้มีการซื้อตั๋วและสำรองที่นั่งล่วงหน้าของขบวนรถพิเศษช่วยการโดยสารทั้ง 6 ขบวนแล้ว โดยสามารถติดต่อซื้อตั๋วและสำรองที่นั่งล่วงหน้าด้วยระบบ D-ticket หรือสถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2565 นี้เป็นต้นไป หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งท่านที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนา และยังไม่มีตั๋วรถไฟ ก็สามารถใช้ระบบ D-ticket ซื้อตั๋วได้ด้วยมือถือของท่านได้เลยนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ